ส่วนทางกองทัพยูเครนเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโจมตีโต้กลับที่เมืองโซเลดานะครับแล้วก็มีการอ้างอิงว่าการโจมตีโต้กลับของเขาเนี่ยสามารถสังหารทหารรัสเซียได้นับร้อยศพนะครับ ทางกองทัพยูเครนนะเปิดเผยผ่านแอปพลิเคชัน Telegram นะครับบอกว่าทหารของพวกเขาเนี่ยกำลังตอบโต้กลับการโจมตีที่เมืองโซเลดาครับ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศที่ถูกรัสเซียเนี่ยโจมตีอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ขณะเดียวกันทางด้านของนางฮันนา มาริอารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับก็ออกมาระบุผ่านเทเลแกรมเหมือนกันนะครับบอกว่ารัสเซียพยายามล้อมเมืองบักมุตซึ่งอยู่ใกล้กันโดยใช้ทั้งทหารรับจ้างขององค์กรวากเนอร์กรุ๊ปและทหารปกติทหารของเรารักษาฐานที่มั่นอย่างกล้าหาญหมายถึงทหารของยูเครนนะครับ
ครับ
และสร้างความเสียหายมากมายแก่ศัตรูก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันกองกำลังปฏิบัติการพิเศษแห่งกองทัพยูเครนเพิ่งออกแถลงการว่าพวกเขาโจมตีที่มั่นของรัสเซียใกล้กับเมืองโซเลดาแล้วก็สังหารทหารศัตรูคือทหารรัสเซียเนี่ยกว่าร้อยศพเขาเคลมมาอย่างนั้น
ครับ ซึ่งก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยโซเลดาเนี่ยนะฮะก็มีการรายงานข่าวจากหน่วยข่าวกรองของอังกฤษว่าถูกกลุ่มแวกเนอร์เนี่ย
ครับ
ยึดไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ยูเครนก็คือถึงออกเซเลนกี้เนี่ยออกมาปฏิเสธนะว่าไม่ถูกยึดแต่ถ้าดูจากข่าวเนี่ยถ้าไม่ถูกยึดแล้วจะตีโต้คืนเพื่ออะไร
อืม อืม นั่นน่ะสิฮะ
อ่าก็คือแสดงว่าถูกยึดแล้วแหละ
แล้วตอน แล้วตอนนี้ที่เมืองเนี่ยคือพลเรือนเนี่ยมีอยู่ประมาณห้าร้อยยี่สิบสามคน
ห้าร้อย ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองนี้เนี่ยจะมีประชากรเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น คน นะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็อพยพออกนอกพื้นที่ไปหมดแล้ว
ต้องหนีแล้ว
ครับ